รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด @nattaauto
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะ วันนี้ค่ะอ้อยอยู่กับเจ้า Mitsubishi Triton Cab ค่ะ แต่ว่าพิเศษกว่าคันอื่นนะคะ คือคันนี้จะเป็น cab ออโต้ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่หากันเข้ามานะ ก่อนหน้านี้คือบางคนโอเค มีความต้องการอยากใช้รถที่เป็นไททันใช่ไหมคะที่เป็น cab ใช่ไหมคือก่อนหน้านี้ของอ้อยอ่ะจะมีแต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดาหมดเลย วันนี้นะคะไปตามหามาได้เกียร์ออโต้มา 1 คันค่ะ รีบตัดสินใจนะคะ มีคันเดียวแล้วที่สำคัญบอกเลยว่าหายากมากๆนะคะ โอเค เดี๋ยวมากันเลยนะ มาไล่เรียงกันมาดูออปชั่น มาดูสมรรถนะ มาดูความพิเศษของคันนี้กันดีกว่าค่ะ ตามอ้อยไปเลยค่ะ มากันที่ไฟหน้ากันเลยนะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ขาวๆใสๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime ที่เป็นเส้น LED เลยค่ะ เวลาที่รถขับเคลื่อนนะคะ จะมีไฟ daytime ที่เป็นเส้นแบบนี้ดูสวยงามมากๆเลยค่ะ บอกก่อนนะคันนี้เพิ่งได้มาแล้วรีบเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆมากเลย ยังไม่ได้มีการเก็บหรือเคลียร์รายละเอียดอะไรเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะ ก็จะมีรอยตำหนิบอกนะคะ จุดที่1นะ มีรอยถลอกตรงข้างๆตรงนี้นะคะ ตรงซุ้มล้อนะคะ ซึ่งตรงนี้ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ ทางร้านเคลียร์ให้อยู่ในสภาพที่สวยงามและสมบูรณ์ค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟตัดหมอกค่ะ กระจังหน้านะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Mitsubishi สีแดงแบบนี้เลยนะคะ สีก็จะมีสีมีหินรอยหินกระเทาะทั่วไปตามการใช้งานนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเคลียร์สปาทำความสะอาดให้ลูกค้าก็สวยงามแล้วค่ะ มากันที่ด้านข้างตัวรถเลยนะคะล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยของ Mitsubishi แบบนี้เลยค่ะล้อแม็กนะคะจะเป็นล้อแม็กอัลลอยของ Mitsubishi แบบนี้เลยนะคะ สภาพล้อนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 16 นะคะ สภาพยางเหรอคือจริงๆถ้าส่วนตัวนะคะ มองว่ายางอาจจะต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ เพราะยางเนี่ยมันมีการแบบเหมือนมีรอยแตกแล้วนะคะ ลูกค้าถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวลองคุยกันกับทางร้าน ถ้าแบบดูเป็นโปรโมชั่นพิเศษหรืออะไรอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวอ้อยเปลี่ยนให้นะคะ ด้านในนะคะ ซุ้มล้อนะคะ บอกเลยว่าใหม่ค่ะ โช้คนะคะ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมเลยค่ะ ทุกอย่างคงสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยค่ะ ฝาครอบกระจกเป็นโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลยนะไททันนะคะ ถ้าเป็นรุ่นยกสูงจะได้ในส่วนของตัวบันไดเสริมข้างติดตั้งมาให้เรียบร้อยจากโรงงานเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ อีกอย่างหนึ่งของคันนี้คือจะเป็น smart keyless นะคะ เวลาล็อกรถ กับปลดล็อกรถนะคะ สามารถกดปุ่มได้เลยนะคะ แบบนี้เลย แผงข้างนะคะก็จะเป็นสีเทานะคะ ตัดกับหนังสีเทาอ่อนๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนเลยค่ะ เดี๋ยวตามอ้อยไปดูกันที่โครงสร้างกันต่อเลยนะคะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ สติกเกอร์นะคะ นี่เลยแผ่นเพจของรถนะคะ ระบุหมายเลขตัวถังนะคะ บาร์โค้ดทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ค่ะ ไม่มีขาดไม่มีลอกไม่มีร่อนนะคะ ด้านหลังนะคะเป็น smart cab นะคะ สามารถเปิด cab ได้แบบนี้เลยค่ะ เปิดได้ง่าย ๆเลยค่ะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นสีเทาอ่อนตัดกับสีเทาเข้มออกดำๆอีกนิดนึงจะดำแล้วเกือบดำแล้วนะคะ โอเค มาดูต่อกันที่โครงสร้างค่ะ โครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ การันตีว่าโครงสร้างเดิมนะคะ ด้านข้างก็สีค่อนข้างเต็มนะคะ มีรอยถลอกบ้างนิดหน่อยเลยนะ มาพร้อมกับสติกเกอร์ไททันพัทแบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาสวยงามมากๆเลยนะ ด้านท้ายนะเห็นชัดเจนเป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi Triton อยู่แล้วนะคะ ที่เป็นแบบนี้เลยแล้วก็ในส่วนของตัวกันชนเสริมท้ายนะคะ ก็จะมีตำหนิมานิดนึงเนาะมีรอยถลอกมานิดหน่อยค่ะ อาจจะเกิดจากรถที่มันสูงแล้วแบบถอยชนหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่มั่นใจว่าแค่นี้มันทั่วไปมากๆเลยค่ะสำหรับการใช้งานรถสักหนึ่งคันนะคะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของคันนี้นะคะ ก็จะได้ในส่วนของตัวกล้องมองหลังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยเห็นด้านหลังได้ชัดเจนมากๆเลยค่ะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ ฝากระโปรงท้ายนะคะน็อตเดิมนะคะ ไม่มีไขไม่มีแกะเลยนะคะ ด้านข้างตรงนี้นะยังเห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมอยู่เลยนะคะ ไม่มีการถูกทำสีกบทับ ไม่มีการแบบว่าโดนกระแทกขอบพ่นอะไรเลยนะคะ การันตีว่าโครงสร้างเดิมๆเลยค่ะ สภาพแม็ก liner นะคะ ก็ใหม่เหมือนกันค่ะ เอ้ยว่าคันนี้ไม่ได้มีการขนของ น่าจะติดทั่วไปเพื่อแบบว่าให้มันดูสวยงามนะคะ ด้านข้างนะคะ ฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ฝั่งเดียวกับผู้โดยสารนะคะ รองรับน้ำมันเป็นน้ำมันดีเซลนะคะ รถที่มันเป็นรุ่นยกสูงอ่ะมันสูงจริงๆนะ คือถ้าเนี่ยเทียบออกมาก็คือเกือบหน้าอกอ้อยเลยอะค่ะ ขึ้นลงนะคะ ถ้าไม่มีบันไดข้างเนี่ยอ้อยมองว่าอาจจะขึ้นลงลำบากนิดนึง แต่อันนี้คือเขาทำรองรับมาเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าสะดวกสบายในการใช้งานค่ะ ด้านข้างนะคะ แบบที่บอกเลยค่ะเหมือนกันนะคะ เป็นพลาสติกสีเทาๆดำๆนะคะ ตัดกับหนังสีเทาแบบนี้เลยค่ะ สภาพใหม่ๆนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดค่ะ มาต่อกันที่โครงสร้างเลยค่ะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ การันตีว่าโครงสร้างเดิมนะ มาดูกันที่แคปต่อกันเลยนะ เปิดแคปให้ดูเลยนะคะ นี่เลยเปิดมาก็คือเกือบสุดเลยขึ้นลงสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ โครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะคะ ไม่มีทำสีกบทับนะ การันตีว่าโครงสร้างเดิมๆสวยๆเลยค่ะ ว้าวมากๆนะแคปออโต้นะลูกค้าที่อยากได้หาใช้งานนะคะ คือบางทีบางคนแบบคือแบบใช้งานกับแฟนอะไรเงี้ยคือแฟนแบบเป็นผู้หญิงแล้วคือขับรถเกียร์ธรรมดาไม่เป็นเหมือนอ้อยนั่นแหละคือบางทีมีความจำเป็นที่จะต้องใช้งานรถกระบะใช่ไหมคะแต่ว่าขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็นก็ต้องเลือกเป็นเกียร์ออโต้ซึ่งมันมีน้อยมากในตลาดจริงๆค่ะสำหรับลูกค้าที่หานะคันนี้พิเศษมากๆแล้วเนี่ย body ที่เดินมาคือ body เดิมหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ฝากระโปรงด้านหน้ากันค่ะมาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยค่ะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ 180 แรงม้านะคะ คือถ้าเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ของเจ้าไททันเนี่ย จะได้แรงม้าที่มากกว่าเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ ซึ่งตรงนี้ได้ทั้งความแรงและประหยัดน้ำมันมากๆแน่นอนค่ะ โอเค มาต่อกันที่สภาพห้องเครื่องกันเลยนะคะ สภาพห้องเครื่องนะคะ แห้งๆเลยค่ะ สีแต้มจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ ไม่มีรอยมันรั่วซึมนะคะ หรือการใช้งานมาที่หนักและโทรมเลยนะคะ โครงสร้างด้านหน้าโครงสร้างเดิมนะคะน็อตเดิมฝากสติกเกอร์มอกนะคะ ยังอยู่ครบนะฉนวนกันความร้อนยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆค่ะ ไม่มีการแบบว่าขาดหรือลุ่ยเลยนะคะ ไล่เรียงกันมาต่อที่คานหน้านะคะ ยาวมาเลยนะ เดิมหมดเลยนะ คานหน้ารูกลมเรียงตัวสวยนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ ฝาเดิม โครงสร้างเดิมทั้งคันเลยค่ะ ลูกค้าสวยมากๆ body สวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงลองไปดูออปชั่นภายในกันก่อนตัดสินใจค่ะ มาต่อกันที่ภายในตัวรถเลยนะคะ ภายในของเจ้า Mitsubishi Triton GLS เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ จะได้เป็นเบาะหนังแบบนี้เลยค่ะ เบาะหนังสีดำนะคะ มีรูระบายอากาศตรงกลางค่ะ เพื่อเวลาที่เราจอดรถตากแดดใช่ไหมคะ มันก็จะช่วยแบบระบายความร้อนให้เราไม่ได้รู้สึกว่ามันร้อนแบบร้อนระอุมากๆนะคะ โอเค มาดูออปชันกันนะ หน้าจอคันนี้นะ ได้เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ ตัวกล้องมองหลังที่เมื่อกี้อ้อยอธิบายไปด้านหลังนะคะ ก็คือจะโชว์ที่กล้องตัวนี้เลยนะคะ วิทยุ Navigator นะคะบลูทูธทุกอย่างเลยค่ะ สามารถเชื่อมต่อจากหน้าจอตรงนี้ได้เลย และอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ขนาดค่อนข้างใหญ่มากๆค่ะ เห็นได้ชัดเจนมากๆค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบแอร์ค่ะ แอร์นะคะ จะได้เป็นแอร์แบบแอร์ออโต้เลยค่ะ ปรับพัดลมนะคะ เป็นตัวเลขเป็นดิจิตอลแบบนี้เลยนะ เห็นได้ชัดเจนและแม่นยำมากๆเลยค่ะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ได้ในส่วนของตัวช่องเสียบ USB มาด้วยนะคะ แล้วก็ที่ชาร์จไฟในรถอาจจะเอาไว้เสียบกล้องหน้ารถอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่การใช้งานของเจ้าของรถนะคะ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะ โอเคเบรกมือค่ะ แล้วก็ที่วางของค่ะ จริงๆแล้วอ้อยว่าภายในเนี่ยคือเขาดีไซน์มาเหมือนกันหมดเลยกับตัวที่เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มันจะแตกต่างกันแค่เกียร์อย่างเดียวนะคะ body คือทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะ ด้านหน้าของอ้อยนะคะ พวงมาลัยก็ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีระบบ cruise control ค่ะ ควบคุมความเร็วอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ สามารถล็อกความเร็วเดินทางไกลๆ ล็อกความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดได้เลยค่ะ ฝั่งซ้ายจะเป็นระบบควบคุมแบบวิทยุนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงอะไรแบบนี้นะคะ จากตรงนี้ได้เลยนะ มาดูเลขไมล์กันไหมคะคันนี้ได้ระบบ push start ด้วยนะคะ ด้านนอกเป็น smart keyless ด้านในก็เป็น push start กุญแจลืมไปได้เลยค่ะ อยู่ในกระเป๋ายาวๆไปเลยจ้า เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 79,199 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ถือว่าใช้งานมาก็ ทั่วไปเลยค่ะ ปีละประมาณหมื่นกว่าโลเกือบเกือบ20,000 โลทั่วๆไปค่ะและลูกค้านะคะ ยังเอารถไป service ศูนย์มิตซูบิชิต่อได้เลยนะคะ โอเค ขวาสุดตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมกระจกฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาค่ะ สามารถกดปรับแล้วก็เลื่อนจากตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วด้านล่างตรงนี้ก็ยังจะมีระบบปรับความสูงต่ำของไฟด้วยนะคะ ถือว่าออปชันเนี่ยได้มาเป็นออปชันที่เต็มมากๆนะคะ ซื้อรถกระบะสักหนึ่งคันนะคะ ได้รถออปชันเต็มๆแบบนี้นะคะ ก็คุ้มค่ามากๆแล้วที่สำคัญราคานะคะ คุ้มมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่สภาพเบาะแคปด้านหลังเลยนะคะ เป็นหนังเหมือนกันค่ะเบาะแคปด้านหลังเนี่ยมีรอยการใช้งานทั่วไปนะคะ อาจจะมีการยุบตัวของฟองน้ำบ้างนะ ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวไอ้ดูเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ โอเค ด้านในเนี่ยแทบจะไม่เจอตำหนิเลย จะเจอตำหนิด้านนอกนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ตรงนี้ไม่ต้องกังวลใจค่ะ อย่างที่บอกเลยว่าเราเก็บให้สวยงามแน่นอนค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวอ้อยขออนุญาตลงไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างนะคะ วันนี้ค่ะ อ้อยอยู่กับเจ้า Mitsubishi Triton Plus นะคะ ตัว GLS เกียร์ออโต้นะคะ ปี 2016 สีดำนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 70,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เปิดราคาขายเพียงแค่ 459,000 บาทเท่านั้น 450,000 นะคะ ราคาเบาๆ สบายกระเป๋ามากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถแคปเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆ และที่สำคัญอย่างที่บอกตั้งแต่แรกเลยนะคะ ว่าหายากมากๆค่ะสำหรับเกียร์ออโต้ในรถแคปนะคะ โอเค ยังไงโปรโมชั่นดีๆอ้อยยังไม่หมดแค่นั้นแน่นอนค่ะ เรายังมีนะคะ ดอกเบี้ย 0%ค่ะ ให้ลูกค้าฟรีนะคะ 1 ปีแรกไปเลยค่ะ หรือค่ะ อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษค่ะ 2.79 ตลอดอายุสัญญานะคะ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ อยากขับก่อนผ่อนทีหลังค่ะ ขับฟรีไปเลยค่ะ 90 วัน ออกรถเดือนนี้นะคะ ผ่อนอีกที่เมษาปีหน้าไปเลยค่ะ โอเค ยังไม่พอค่ะ อยากผ่อนสบายๆไหมคะ ใช้งานไปด้วยผ่อนสบายๆหาเงินนะคะ ผ่อนให้ยาวนานสูงสุด 84 เดือนเลยค่ะ ลูกค้าอยากได้แล้วใช่ไหมคะ อยากได้แล้วโทรหาอ้อยตรงได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 062 ค่ะ 564 ค่ะ 6455 นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ @ณัฎฐาออโต้นะคะ ช่องทางทาง YouTube Fanpage Facebook ได้หมดเลยค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะ ซื้อรถออนไลน์ซื้อง่ายๆกับณัฎฐาออโต้เลยค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะอ้อยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.